โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนใช้งานแอป Panda กับแอป gg mouse pro นะครับ หรือว่าแอปที่ผมใช้เล่นบ่อยที่สุดก็คือแอป gg mouse pro นะครับ มันลื่นครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้มันเล่นได้นะครับ ถ้าเข้ามามันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ของคนดู โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนนะ อย่างแรกนะครับก็เข้ามาในแอปนี้ใช่ไหมเข้ามาแล้วก็กดอนุญาตก่อนเลยนะครับ อนุญาตตัวแอปนั่นแหละครับ นี่มันจะเด้งมาหน้านี้ทำตามได้เลยนะครับครับ นี่แล้วก็กดอนุญาตปุ๊บซ้อนทับแอปอื่นนะกดย้อนกลับมาเลย เสร็จสิ้นนี่ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้แอปตัวนี้ Activate นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน Activate 2 แอปพร้อมกันเลยนะครับ กับ Panda ด้วยนะครับ อย่างแรกทุกคนต้องมีก็คือแอปตัวนี้นะ ไปหาโหลดใน Play Store นะครับ นี่ผมก็โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ พอให้ทุกคนโหลดมาเสร็จแล้วก็เปิดเลยนะ มันจะเด้งมาหน้านี้ครับ วันนี้เรายังไม่ได้ทำงานนะครับ วิธีทำแบบนี้ก็คือไม่ต้องแยกหน้าจอนะครับ คือเราทำได้เลยครับ ใครที่แยกแบ่งหน้าจอไม่ได้ก็ทำได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็กดมาที่เริ่มจับคู่กันเลยนะครับปึ๊บมันจะให้เราไปตัวเลือกนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะก็กดไปเลย นี่ครับ อันนี้ก็คือมันจะให้อนุญาตการแจ้งเตือนก่อนนะ เราก็กดเปิดไปเลยครับนี่ปึ๊บนี่พอได้แล้วนี่ไงครับ ได้แล้วแบบนี้เราก็ไปตัวเลือกนักพัฒนาแอปนะ มันจะเด้งมานักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเรานะ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าการแก้ไข การแก้ไขข้อความผ่าน Wi-Fi นะ พอเราเข้ามาปุ๊บ พอเราเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ให้เรากดจับคู่เลยนะครับ มันจะเด้งมาด้านบนนะ เดี๋ยวเราดูนะ มันจะเด้งขึ้นมาเนาะปึ๊บ เนี่ยมันจะเด้งให้เราใส่รหัสโดยที่ไม่ต้องแบ่งหน้าจอนะ เราใส่แค่ตรงนี้นะ ข้างบนนี่6ตัวครับ เราก็เลื่อนหน้าจอลงมาครับ เปิดลงมาแล้วก็ป้อนรหัสจับคู่นะโอเคพอเราใส่เสร็จแล้วก็กดไปเลยนะปึ๊บ นี่มันก็ได้แล้วนะครับ แอปตัวนั้นมันได้แล้วนะ เราก็กดไปแอปเลยนะครับ กดเข้าแอปเลย กดย้อนไป เราก็เริ่มเลยตรงนี้ปึ๊บ นี่พอเราใส่เสร็จทุกอย่างเราก็เริ่มเลย นี่ครับได้แล้วครับ ถ้ามันได้มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่กำลังทำงานมันจะเขียนบอกว่าให้เรากดมาตรงนี้นะตรงส่วนตัวนี้ อนุญาต กดมาทีนึงแล้วกดเปิดไปเลยครับพอเราเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับสองอันนี้ ให้เรากดออกไปเลย กดออกไปเลยนะครับแล้วมาเข้าที่แอปตัวนี้ นี่แล้วก็กดมามุมซ้ายล่างเอ้ยมุมขวาล่างนะให้เรากดมาขวาล่างปุ๊บแล้วมากดตรงนี้นะ วิธีเปิดใช้งานนะให้อ่านหัวข้อนี้ แล้วกดเป็นเนี่ยชื่อแอป กดข้างบนปุ๊บ กดนี่ครับมันก็ได้เลยครับ แล้วกดมาหน้าเดิมนี่ครับ แล้วเราก็เพิ่มเกมเข้ามาได้เลย เล่นได้เลยนะอันนี้เดี๋ยวผมลองเพิ่มเกมให้ครับ โอเค เนี่ยครับ มันเข้าได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมออกก่อนนะครับ นี่มันก็เข้าได้นะคนดูนะ โอเค เนี่ย แล้ววิธีแอป Panda ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนแอป Panda นะครับ ถ้าเราทำแอปนี้ติดแล้วแอป Panda ก็ง่ายเหมือนกันครับ ปึ๊บ กดเข้ามาแล้วก็กดมาตัวนี้ แล้วก็กดตัวนี้ครับ Activate to นี่ ชื่อแอปมันจะอยู่ตรงนี้นะ เราก็กดไปเลย ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็กด Activate ไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอแป๊บนึงนะ นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ โคตรง่ายครับ สองแอปพร้อมกันนะ โอเค นี่ แล้วเราก็เพิ่มเกมเข้ามา เดี๋ยวผมเพิ่มครับ ว่ามันจะเล่นได้ไหม นี่ครับ ก็กดเข้าได้ปกติ โอเค นี่ครับ ก็เข้าได้ปกติเลยครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีทำก็ง่ายๆครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ